สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดี ที่นี่ไม่ขาย
เป็นขนมสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ
ค่ะโชคดีค่ะขอบคุณเหมือนกัน
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาซื้อรถนะคะ อันนี้สอบถามนิดนึงมาจากประเทศอะไรนะคะ
อาทิตย์เชียร์มัน มิวนิก
เยอรเยอรมันเยอรมัน
Ja, ja,
เมืองมิวนิก
มิวนิก
แถวนู้นมีเต็นท์เยอะแต่เราเลือกที่จะมาตรงนี้เนาะ
ค่ะ
นี่มาดูรถ <laughs> มาดูรถยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะ <laughs> มาดูรถยังไม่ถึงชั่วโมงแต่ถูกใจไหม
ค่ะถูกใจค่ะ
วันนี้ซื้อสดรับรถเลย
ค่ะ
ไม่คิดมากนะคะ
ไม่คิดมาก
เออรถสวยดูแลแล้วมั่นใจค่ะ
มั่นใจค่ะมั่นใจ
มาไทยปีละครั้ง แล้วเรากลับอีกทีเดือนไหนคะ
มกรา
มกราอุ้ยอีกแป๊บเดียวเนาะก็แต่ว่าก็ได้รถเที่ยวแล้วเนาะโอเคค่ะ
เรามาบ่อยแต่เขามาปีละครั้งเพราะทำงานมันลายาก
อ๋อ บริการน้องๆเป็นไงบ้าง
ดีค่ะประทับใจค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
เออยกให้ <laughs> ยกให้ที่หนึ่งเลยค่ะถ้าใครอยากได้รถรถสมชายเซ็นเตอร์โอเคค่ะประทับใจ
อื ม เดี๋ยวอ่า ค่ะ อ่า
และมั่นใจค่ะ
ค่ะ
ปะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดี ที่นี่ไม่ขาย
สมใจสุดยอดเออขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ